ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ได้มาเกี่ยวพันธุ์เขาเนาะ เอาพันธุ์ เอาพันธุ์บอกมันนะแม่ต้นน้ำมันสแม่นงัวกับบามันเลือดลอยเนาะ <laughs> งานนี้ตัดพันธุ์ปนไว้แล้วล่ะแต่ว่าตัวนี้สิเกี่ยวมือเอา เกี่ยวมือเอาคือว่าใส่ตัวนี้สิใส่อีกสองปีนะ ใส่อีกสองปี ตัวนี้ก็ใส่ได้อีกปี ตัวตัดพันธุ์ตัดพันธุ์ปนนี่คือ ตัดพันธุ์ปนไว้ตอนเขียวเนาะตัวได้ถอก่อนแต่ว่ามันก็ยังเหลือแน่อยู่ ก็สิใส่ได้อีกปีหน้านี่ล่ะ ปีหกหก ก็เลยมาเกี่ยวออกตอนแรกว่าเสียวอุ้มเครื่องตัดหญ้ามาตัดเกี่ยว เกี่ยวไปเกี่ยวมานี่ครับนี่ นี่นี่นี่ยังยังเหลืออยู่มันมันมันสั่นต่ำถ้าบ่ได้ตัดมันเขาเม็ดแดงนี่ นี่เป็นสิบล่วงเลยนี่ แต่ถ้าเราเอาเครื่องอุ้มมาตัดมันมันก็สิเฮ็ด มันก็สิได้แค่ปีสองปีเนาะแต่ตัวนี้นี่คือสิเฮ็ดเอาสิเกี่ยวทุบเอานะ ทุบเอาให้มันได้สอง ให้มันได้สองสามปีสี่ปีไปเลยใน ในในบอกตัวนี้นะ แต่ว่าของของปีหน้าก็สิเอาบอกตัวนี้บอกบอกที่เกี่ยวทุบเอานี่ล่ะ ก็เกี่ยวต่ำๆไว้ ที่เกี่ยวต่ำบ่แม่นหยัง <laughs> ทุบเอาแล้วก็สิเอาฟางมันนี่เอาฟางมันไปสิเฮ็ดกระท่อม เฮ็ดเถียงน้อยนะ ก็เลยว่าให้มันได้สองเด้งซะได้เกี่ยวเลยก็เลยสิเกี่ยวลงต่ำๆเบิ่งก็อีกสามปีสองปีกระท่อมฟางตัวนี้ก็สิผุก็มาเกี่ยวแบบเก่าอีกก็สิได้มุงหลังคากระท่อมเฮ็ดคือสูตรโบราณแต่ก่อนนะแต่ก่อนก็ใส่ฟางใส่หญ้าคาเนาะเดี๋ยวนี้หญ้าคามันหายากเขาปราบสิหมดก็อาศัยต่อฟางนี่เฟืองเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวเกี่ยวเอาคัดเอาเขาปลูกแล้วก็สิเฮ็ด ก็สิเอาฟางมัน มาเฮ็ดหลังคากระท่อมเนาะ อ่าเดี๋ยวเฮ็ดแล้วก็ก็สิถ่ายอยู่ในบ่อปลาเนี่ยแหละแล้วสิเฮ็ดไว้หลังนึงอยู่นี่ ไว้เดือนสี่เดือนห้าพ่อเดี๋ยวยามมื้อแลงเนี่ยออกมานอนฟังเพลงเบิ่งปลาบ่อนในบ่อปลาเจ้าของไปซั่นดอกยามนั้นมันฮ้อนมันบ่เป็นตาอยู่ดอกเดือนสี่เดือนห้าอยู่ ในบ้าน ก็เลยสิเอา <laughs> บ่ซื้อเพิ่นดอกกระท่อมราคา สี่ห้าพัน นั่น เกี่ยวพันเขาแล้วก็เอาฟางนะเฮานี่ล่ะทักเดี๋ยวก็สิเฮ็ดสมัยโบราณแต่กี้ก็เฮ็ดอยู่ เฮ็ดอยู่นอนไร่นอนนาก็ได้ สองสาม ปีอยู่ได้เฟืองเฮานี่ มันจังสิหัวเนาะแต่ว่าเฮาก็สมัยสมัยมีพลาสติกก็พลาสติกห้องก่อนก็ได้ดอกจังว่ามุงฟางให้มันหอนนะ ฟางเฮาก็คล้ายๆกับว่ามันเป็นอันนี้ซื่อ ไอ้ ไอ้บ่ให้มันเป็น แท่นผาแสลมเนาะฟางนี่มัน ก็ ความร้อนมันบ่ลงรางเนาะเฮาก็เลยเอาสิเฮ็ดเอาก็เลยเกี่ยวมื้อนี้ละ ได้ข่าวว่าวันที่สิบห้า สิบหกฝนตก แต่ที่จริงจองรถแล้วได้นี่ มื้ออื่นวันที่สิบหก ก็เลยว่าให้มาตัดพันธุ์ปนเบิ่งก่อน เกี่ยวเขาออกก่อนนี่มื้อมื้ออื่น มื้ออื่นตอนบ่ายๆนี่ถ้ารถบ่มาก็สิมัดออกแล้วก็สิเอาเขาไปไว้เถียงเลยนะ ก็สิคัดอีกได้ครั้งนึงนี่ ก็สิถอดอีกครั้งนึงก่อนที่ทุบก็สิ เฮ็ดคือโบราณเลยพ่อแม่พาเฮ็ดเนาะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแต่ก่อนนี่ถ้าล้านขี้งัวขี้ควายทุบนี่เขาปลูกเพิ่นเฮ็ดพุ่นเด้อเกือบสิฮอดเดือนสองเดือนสามพุ่นเด้ เดือนสามเดือนสี่พุ่นเด้เพิ่นเฮ็ดที่หลังดอกเขาปลูกเนาะนี่นี่นี่มันติดบ่อปลานี่ขนาดผมปิดหลอดไฟยี่สิบกว่าวันนี่ ยังแก่บ่ <laughs> นั่นหลอดนึงนี่หลอดนึงพุ่นหลอดนึงมันสิเป็นแบบเขาพ่อเกี่ยวเพิ่นกำลังพ่อเมานะคือว่ามันขนาดเอาหลอดไฟลงต่ำได้นี่ ก็ปิดไว้ก่อนอยู่กับหูอยู่ว่ามันเป็น แสงแสงหน่อยเขาพวกนี้มันสิถอกนะเขาไว้แสงแต่ว่าก็ เอาออกซาไป เห็นเขาม่านเอาออกมันน่ะมันยังมีผลข้างเคียงหน่อยหนึ่งอยู่นี่ แต่ว่ามืออื่นมาเกี่ยวกับให้เพิ่นเกี่ยวดอกก็เสียไว้ ก็สิเอาเกี่ยวเสียไปเฮ็ดก็สิเอาไปตีใส่พันธุ์เขานี่ล่ะ ก็สิเกี่ยวบ่หลายเกี่ยวแค่นั้นนี่แหละครับนี่ ตัวนั้นก็สิเฮ็ดพันธุ์เขาอยู่แล้วตัดพันธุ์ปนไว้แต่ว่าสิให้รถเพิ่นเกี่ยวให้นะเอาไว้งานสุดท้าย คือว่าให้เพิ่นลงงานงานนั่นนั่นเลย ไล่มาหนึ่งสองสามสี่ห้าไล่ที่หกนี่คือเอางานสุดท้ายก็สิเอาตัวนั้น ให้หน้าหาไล่นี่ล่างออกเหมือนเลยแต่ว่ามันกับพันพันเขาพันเดียวกันนั่นล่ะ ก็ตัดพันปนได้เหมือนเลยล่ะครับนี่นี่ตัดได้เหมือนเลยล่ะแต่ว่าผู้ใดมาเห็นเพิ่นก็อยากได้นำอย่าว่าบ่มีแล้วแต่ว่ามันมีมันก็ใช้ได้อีกอยู่สองปี คือว่าตามไปอบรมนี่กำหนึ่งตาเฮานี่ถ้าถ้าบ่มีผู้หกเม็ดนี่คือ กำหนึ่งก็เป็นร้อยสองร้อยเม็ดเนาะร้อยละศูนย์จุด ห้า ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันมันมันยังขายได้อยู่คือบินเขาผมเอาไปขายนี่ ก็ยังบ่ทันมีสิ่งเยอะปนนะถ้าเพิ่นว่าสิบห้าบาทเขาก็คือได้สิบห้าบาทอยู่นะ มันยังเฮ็ดได้อีกอยู่สองปี ตัวคัด นี่นี่คือคัดไว้ตัวนี้ก็ใช้ได้สองปีแต่ว่าตัวนี้นี่คัด แต่แม่นบามันก็มาบ้านเรือร้อยนะเว้าเรื่องงัวนะนี่คือว่าคัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตัวนี้เกี่ยวทุบ ถอดเม็ดอีกตัวนี้สิอาจสิใช้ได้เป็นถ้าบ่ไกลง่ายๆก็อาจสิหกเจ็ดปีก็ได้ก็บ่ฮู้เนาะ เทสูตรโบราณแต่ก่อนเพิ่นก็คัดทุกปีเนาะตีทุกปีคัดทุกปี มันเป็นข้าวหยอดมันคัดบ่หลายดอกหน้าผมหกเจ็ดไร่ผมว่านี่แค่นี้ซ้ำนี่มันก็ใส่ได้ล่ะ ตีได้สองสอบปุ๋ยนี่ก็ผ่านแล้วหน้าหกไร่นี่ ก็ผมก็เอาซ้ำนั่นล่ะ แต่ตัวนี้พี่น้องเพิ่นอยากได้ผมก็ให้เพิ่นอยู่นี่ใส่ได้อีกสองปีก็เว้าอยู่ว่าแต่ว่ามันก็มี มันก็ มีแกมอยู่แต่ว่ามันก็ไปหาเจ๊กเจ๊กบ่ติ ไปเบิ่งบินอยู่เฮือนก็ได้ว่าซั่นผมขายเขาทุกปีคือว่าซั่นเขาว่าสิบห้าก็ผมก็ไปก็ได้สิบห้าตลอดนะผมบ่มี เพราะว่าเราต้องเข้าใจเฮ็ดจังซี่แหล้วเนาะเข้าใจว่า พันธุ์เขามันสิกลายพันธุ์โดยอัตโนมัติคือสองปี สองปีสองปีเราต้องคัด คัดแบบนี้ ไว้ใส่ในหน้าเฮาตัวนี้ตัวนี้คือใส่ในหน้าเจ้าของ มะลิร้อยห้า คัดปีนี้ ก็ขอสิบห้าปีหน้าไปคัดปีนั้นเฮาเฮาสลับจังซี่นะเฮาอย่าคัดปีเดียวกันให้มันพร้อมกัน มันซุมื้อมันเมื่อยเนาะมันเฮ็ดหยังมันมันเฮาอยากแล้วไว้นี่คือคือเพิ่นเกี่ยวเห็นบ่นั่นรถวื่นวื่นวื่นอยู่นี่ เขาเห็นผมเกี่ยวเพิ่นก็เขาเขาก็สงสัยแล้วนี่เอ้าอีพ่อใหญ่นั่นประหยัดแฮงแน่เนาะไว้ก่อนเพิ่นเว้าเลยละฮู้อยู่ <laughs> แต่บ่แม่นแต่ว่าวิถีของคนแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะว่าท่านผมสิหันหันมาเฮ็ดข้าวหยอดให้มันห่างอีหยังเนาะก็เพื่อหนึ่งต้นทุนการ เงินในกระเป๋าเฮามันน้อย ใส่ข้าวมันก็น้อย เฮ็ดได้ยามนั้นเฮาก็เอาขี้งัว จากขี้งัวมาสร้างไว้เฮ็ดให้มันเป็นระบบนิเวศไผสิวางได้ก็สร้างให้แต่ว่ามัน ในครอบครัวเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะ ก็คือว่าล่ะ เราประวัติเจ้าของตอนมีชีวิตดีกว่าสิไป ตายแล้วให้ลูกหลานไปจ้างพิธีกรมาเล่าประวัติอัน <laughs> อันดีอันอันนั้นมีทรงเกียรตินะอันบ่ดีบ่เว้าจักเทื่อผมอันบ่ดีผมก็เว้าได้นี่ <laughs> มันบ่ดีผมก็ต้องเว้านะเว้าให้ลูกให้หลานฟังว่ามันบ่ดีอย่าไปเฮ็ดเด้นาเฮามันเป็นแบบนี้ใส่ข้าวพันธุ์นี่มันถูกต้องแล้วข้าวหน้าปีหน้าทางน้ำเฮาต้องเฮ็ดวันทันวันที่เท่านั้นเท่านี้ อย่าไปเบิ่งเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นบ่ทันไถเฮาอย่าอย่าไปคิดไดพายุลูกเดียวมานี่คือหน้าทางน้ำเจ้าแก้บ่ได้ หน้าบางนี่ผมเคยเฮ็ดหน้าวานนี่ ปีนั้นปีห้าสามนั่น เขาผมงามผมตัดตัดปึ๊บ พายุลูกเดียวมานี่ ใบเขาที่ผมบ่ได้เอาออกนี่นะมันสิเต็มเลย เข่าขึ้นบ่ได้ต้องพาลูก เอาเสื้อขาวมาพานคือดึงจอกดึงแหนนี่ออกจากเขาเลยดึงเข้าไปกันแท้โอ้ยขึ้นว่าท่านเข่าขึ้นบ่ได้ มันก็มีบทเรียนในหูเลยว่าการตัดการหยังหน้าทางน้ำเฮาต้องเฮ็ดดินมีความชื้นอย่าบ่รอให้น้ำมาเฮาไปตัดนี่พายุมานี่น้ำ เอาใบคงใบเขาเฮาพับยอดเขาให้เขาขึ้นบ่ได้ผมก็เขียนไว้ให้ลูกหลานเบิ่งเนี่ยเลย ก็เลยว่าว่าเฮ็ดเกษตรเฮาต้องติดอาวุธทางปัญญาหน้าเฮาเคยเฮ็ดแบบใดมันบ่ผ่านเฮาก็ต้องเขียนไว้ เฮ็ดจังไดมันดีเฮาก็เขียนไว้ มันนี่ยุคนี้มันเจริญเนาะ เออว่าศึกษาไปศึกษามาเว้ากับลูกโอ้เดี๋ยวพ่อก็สิลองเฮ็ดเบิ่งว่าลงในคลิปลงหยังเออเฮ็ดเบิ่งบันทึกไว้ในแฟลชได้ เอาไว้ให้ลูกหลานมันมาเป็นของชำร่วย ยามตายไปแล้ว ใส่แฟลชได้ไปแจกเป็นของชำร่วยลูกหลานไปเลยเบิ่งนี่วิถีชีวิตของพ่อใหญ่เกษตรสมปองในกี่เรามาเฮ็ดเกษตรเราบ่ได้ไปเรียนกระทรวงเกษตรหยังดอก แต่ออกโรงเรียนมาเราก็ไป รับจ้างในงานป่างานดง เฮ็ดงานให้ตัวบ่ได้ก็แล้วกันล่ะเฮ็ดมาหมด อาชีพนี้บ่ได้ลงแต่เรือนะหลังจากนั้นก็มาเข้ากรุงเทพไปขายผลไม้อยู่สิบปี สิบปีจาก <laughs> แถวร่องเมืองตอกสลักหินออกซอยผู้ดุงเกษมไปลง ไปแล้วตลาดบางรัก ไปรษณีย์กลางย้อนมา แถวสีลมมองขายก็เอเอสำนักงานใหญ่อยู่ถนนเดโซ ข้างสุรวงศ์แล้ว คำมาก็พูดแล้วธนิยาพาดพงเข็นผลไม้ไปขายอยากหูชีวิตของคนมนุษย์ผมศึกษามาหมดแล้วไปเห็นมาหมดล่ะ สิบปีนั่นตัวบ่ได้แต่ว่าก็บ่ <laughs> แต่ไผสิบอกได้ก็สร้างแต่ผมไปเห็นแก่นแท้มาแล้ว ขายในบาร์กลางขอกลางคืนนี่คนไทยเขาไปเบิ่งบ่ได้ผมเขาไปได้ก็แล้วกันล่ะผมอาชีพขายผลไม้ <laughs> ผมไปอยู่ขายยามคืนไปจอดอยู่เป็นสิบสิบปีนี่ผมอยากย่างเขาผมยังเข้าได้เลยเนาะ แต่ธนาคารนี่ <laughs> บ่ถอดหมวกกับเขาได้แล้วผม จอดผลไม้อยู่หน้าปึ๊บยามนี่ตะบี้ปั๊บเขาได้เลยแล้ว <laughs> ก็ที่เขาได้บ่เป็นหยัง <laughs> ไปฝากเงินทุก <laughs> ทุกวันศุกร์นะสิบปีก็คือเอาเนาะทุกวันศุกร์ ค้าขายเนี่ยอาทิตย์หนึ่งทุกวันศุกร์ผมต้องฝากทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์ <laughs> บ่ฝากบ่ได้บ้านเช่ามันเอาไว้บ่ได้เนาะ <laughs> ไปไว้แต่พอใส่นะก็เลยบอกให้ฟังบ่แม่นว่า มีอำนาจว่า <laughs> ใส่หมวกกับธนาคารได้ดอกบ่แม่นไปดูถอดบ่ได้ <laughs> สุดกันเปื้อนก็ใส่ไปเห็นอยู่จอดรถรถใหม่ไปนานเบิ่งกล้องเขาก็เห็นอยู่แล้วเออมันเขาก็เลย <laughs> ตะเบะเขาก็เลยให้เขาเปิดประตูให้เขา <laughs> เว้าไปเขากำมันฮ้อนนี่บดก็มาแล้วล่ะนี่ ก็เลยทำคลิปไปว่าเออนี่มะลิร้อยห้าผม <laughs> อันนี้สงของใส่ปุ๋ยยี่สิบ แปดยี่สิบถ้าผู้ใด ได้เฮ็ดนำปีนี้เพิ่นก็เพิ่นก็สิเข้าใจแล้วล่ะว่าเป็นหยังเกษตรสมปอง เพิ่นยังเว้าอยู่ว่าเออใส่ยี่สิบแปดยี่สิบมันก็พอถ้าเขาตาเฮามันงามแต่ตอนน้อยเฮาตัดกล้าตัดแล้ว นี่มีความซื่นเฮาใส่ไปเลย น้ำมีทางน้ำเฮาสิรอให้ใส่เนี่ย ถ้าน้ำหลายเนี่ยเจ้าใส่สิบห้ากิโลคือผมเขามันบ่งามดอกคือท่านคิดแกงนั่นล่ะผมสิบอกให้ฟัง <laughs> แต่เจ้าเห็นว่าคั่วหลายได้ปลามาตัวนึงปนใส่น้ำหลายๆมันก็ต้องเปลืองพริกเปลืองเกลือล่ะเนาะมันเปลืองแบบนั้นก็เลยบอกให้ฟังว่าเฮาเฮ็ด ตอนนี้มีความซื่นมาแก้ไว้เลย ปุ๋ยนี่ถ้าดินเฮามันยังเหยียบลมอยู่เนี่ยเฮาเอาปุ๋ยไปเปิบนี่ดินมันก็สิอุ้ม สารเคมีอุ้มอุ้มหยังล่ะอุ้มพวกจุลินทรีย์ในอากาศเอาพวก พวกธาตุอาหารทั้งหลาย เอ็น พี เค ลงไปไว้ในดินได้ถ้าดินกรดเป็นกรดเป็นดานเขาจึงบอกว่าดินกรดดินดานเอาหยังไปใส่ มันก็บ่อุ้มปุ๋ยไว้นะนั่นล่ะปัญหามันก็เลยบอกให้ฟังว่าเฮาได้เอาขี้งัวให้หยังมาใส่นี่ตอนนี้ยังนิ่มอยู่เลยหน้าผมนั่นที่บอกหยังนั่นน่ะ ไปหน้ายังเหยียบได้อยู่แต่ว่าสันเดศีนั้นหามาเหยียบบ่ได้แล้วเนาะมันแห้งมันก็คือคอนกรีตแล้วเนาะ <laughs> เทปูนไว้มันแห้งมันก็เหยียบบ่ได้แล้วเนาะ มาเฮ็ดไว้นี่แก้ได้เลยหญ้าเยอะมันก็หลายๆผมก็ตัดเห็นบ่นี่ เป็นแถวดีเลยนี่ แม่บ้านผมให้ไปเอางัวแล้วนี่ผมให้ไปเลี้ยงงัว <laughs> เพิ่นอยากย้อนอดีตเพิ่นว่าได้มาเกี่ยวนำนี่นี่ <laughs> เบิ่งผลงานเพิ่นแม่บ้านผมมาลองเกี่ยวเบิ่งนี่หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกหกผ่อนนี่ <laughs> ผมเลยว่าเอ้ยไปไปเลี้ยงงัวงัวแปดตัวมันกำลังหัดผูกไม้ยังเมาหยันมันเกี่ยวของลมเนาะผมก็เลยว่าเอ้ยพ่อใหญ่เดี๋ยวก็สิขึ้นไปปลูกเบี้ยผักเบี้ยพริกคือกันนี่ เริ่มปลูกของกินแล้ว เฮ็ดจังซี่ได้ตอมเฟืองแน่เลี้ยงงัวแน่ปลูกของกินแน่เฮ็ดอยู่จังซี่แหละ มันเป็นความสุขของ มันบริษัทตะเฮาเนาะก็เว้าอยู่บ่อยๆครั้งบอกลูกหลานเนาะ อาชีพตะเฮาเขาใส่ตั้งแต่อายุสิบห้า สิบหกปีแล้วไปเฮ็ดบัตรเพิ่นก็ใส่อาชีพให้แล้วเฮาก็ต้อง ทำให้มันเต็มที่นะว่าง่ายๆ ทำให้มันเต็มที่ละบ่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ดอก บริษัทตะเฮาล่ะนี่ ในบ้านเรามายางเราก็เห็นเบิ่งที่ครับนี่นี่ละเกี่ยวของแม่บ้านผมนี่บอกแล้ว นี่นี่ละเอิ้นตัดพันปนเคยว่าเขาตัวนี้มันสิได้อีกใส่ได้จักปีหลายปี ต่อไปอีก แต่เมื่อนั้นมันก็ใส่ดีอยู่สองปีอยู่ดอกแต่ว่าอย่าอย่าขี้คร้านพยายามเฮ็ดไว้ ตัวนี้บางทีอาจจะได้สี่ไร่เพิ่นที่คัดไว้นี่ มื้อนั้นก็จะให้แจกไอ้ขายให้พี่น้องไปผู้เพิ่นน้ำท่วมเพิ่นมาจองไว้แล้วล่ะ ก็สิขายซ้ำข้าวแห้งโรงสีนั่นล่ะบ่ได้ ไปตั้งเป้าอ่ะหรือว่าหลวงเพิ่นสิแจกตัวนี้เฮาก็บ่ทันฮู้เนาะผู้เพิ่นสิเอาเพิ่นก็บ่ทันฟันธงดอกหาหลวงเพิ่นแจกก็เพิ่นก็สิบ่ได้เอาก็บ่ฮู้ก็ก็สิเอาขึ้นเล้าเนาะ แต่ว่าถ้าขึ้นเล้าแล้วปิดประตูเล้าเดือนสามเดือนสี่เด้อจังเปิดได้ผมผมถืออยู่เด้อ <laughs> อย่าว่าบ่ถือเด้อ นี่แหละครับก็ ทำวิดีโอไว้ย่ำตีก็สิเฮ็ดให้ฟังแม่บ้านไว้โอ้ย เกี่ยวตามเขาแต่พอใหญ่มันบ่ตียากบ่ตียากก็สร้างมันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจักหน่อยนี่แต่แล่นออกกำลังกายเขาแล่นฟังเพลงเขาก็ยังแล่นแต่ว่าผมสิออกกำลังกายคือตีเขา <laughs> ตื่นเช้ามาก็สิเปิดเพลงคือกัน เปิดเพลงฟังแล้วก็ทุบเขานะออกกำลังให้มันได้ประโยชน์หลายอย่าง ก็คือล่ะนี่ เกี่ยวเขาสูงไว้เดี๋ยวก็เฮ็ดเอาฟางมาเฮ็ดกระท่อมบ่ให้งัวกินดอกตัวนี้ให้มันได้ประโยชน์สองเด้งไปเลย เฮ็ดคือโบราณทางเฮา นี่ละ หน้ารถมืออื่นล่ะเพิ่นสิเกี่ยวเดี๋ยวสิถ่ายคลิปว่าหกไร่มันสิได้จักสอบแต่ว่าเขาก็ขอสิบห้าแห่งแล้ว หน้าหาไร่ได้เจ็ดสิบแปดสอบบ่ขึ้นเหล่าเมื่อวานนี่ที่จริงว่าสิบ่ขึ้นเหล่าดอกเขายังฮ้อนอยู่เลยเด้ พอดีกระสอบสิกอกเขามันบ่มีนะ ก็เลยต้องถ่ายออก ทุกปีผมนี่เขาสองร้อยหกสิบ สองร้อยสี่สิบนี่หน้ารวมทั้งหน้าน้ำท่วมมันบ่ท่วมเนาะผมสิ ใส่สอบไว้กลางบ้านผมเลยเด้ ลมหนาวๆ สองสาม เดือนผมยังเอาขึ้นเพราะให้มันคลายความชื้นบ่แม่นหยังดอก เฮาเก็บข้าวหกเจ็ดตันนี่ถ้าความชื้น มันคายบ่ดีนี่เพราะว่าเหล้าผมมันเป็นเหล้า ฝาแอมมันเป็นสังกะสีเนาะมันมันสิ อ่ะมีไลน์เข้ามาก็ขอหยุดวิดีโอครับครับสวัสดีครับ